แขนเลยให้รู้ว่ารัก รู้ว่ารักมาก
ตอนนี้คุณภรรยามีตัวช่วยแล้วเราได้ช่วยอะไรไหมคะ
ผมช่วยเต็มที่นะฮะ ถ้าวันไหนเลิกงานแล้วกลับบ้านช้านี่โทรมาแบบบางทีความน่ากลัวคือถ้าโทรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่โทรมาเลยอ่ะจะเป็นลมเลย
น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่า
ทำไมคะมันมันมีเซนส์ยังไงคะ
โอ้โห คือไม่ได้แค่ต้องไปไปไปอุ้มลูกก็ต้องมาง้อเมียด้วยกลับบ้านช้าอะไรเงี้ยบอกไปโกรธเด็กสิเด็กที่ออฟฟิศถ่ายงานนาน
อ๋อ
มีวันหนึ่งผมจำได้ว่า กว่าจะกล่อมลูกได้ห้าทุ่มกว่าจะง้อเมียเสร็จเที่ยงคืนตีสี่ตื่นไปกองถ่ายต่างจังหวัดแล้วว่าจะตายอ่ะผมผมไปถึงสระบุรี
นี่คือ นี่คืออะไร
ผมพูดผมก็เล่าให้ฟังแต่แต่แต่ไม่กล้ามองเขาเลยนะ ทีมงานบอกว่าวันนี้หน้าหน้าตาดูอ่อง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 แน่นอนครับ
อ่าอ่ะมาเห็นภรรยาได้แบบมีตัวช่วยอย่างบูสเตอร์เป็นไงคะ
สนุกมาก โอ้ยดีมากเลยพุทธาดีมากดีมากดีมากเพราะเขามีความสุขผมมีหน้าที่คอยชาร์จให้เขา
อ๋อ
ชาร์จเครื่องให้เขาแล้วก็บอกให้หยิบตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ก็หยิบให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ง่ายแล้วก็เสียงเงียบ
คือ
เราก็หลับได้สบาย
เขาไม่ทรมานเหมือนคุณแม่ทั่วไปเราทำการบ้านเยอะไหมว่าเอ้ยเราจะหาอะไรมาให้ภรรยาเราดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ต้องครับเขา
เขา
ส่องทั้งฝั่ง
ไม่เครื่อง
survey
ทั้งวัน
เครื่องเขาต้องเงียบจริงนะเพราะตอนกลางคืนตื่นมาปั๊มอะไม่ตื่นเลย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
เธอตั้งใจไม่ตื่น
มันไม่ใช่แบบนั้นที่รัก
คือเครื่องมันเงียบจริงๆใช่ไหม
ให้ฉันเดินสะดวกหน่อย
อ๋อ
อ๋อ เออเป็นไงบ้าง
ไม่รู้มันเงียบจริงเงียบจริงเงียบจริงแต่ดีจริงนะดีมันเขาเขามีหลายโหมดคือไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนตอนที่อยู่อยู่อยู่ที่โรงพยาบาลพยาบาลสอนผมก็จำวิธีการกดมาแล้วพอกลับมาบ้านกูเขาจำไม่ได้ก็บอกให้กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้
อ่า โอ้ฉันจำไม่ได้ด้วย
เราก็คือใช้เป็น
ฉันเป็นคนบอกเธอนะ
เออเราก็คือใช้เป็นไปด้วยเลย
ตอนแรก ใช้ก็มาใส่เป้าตัวเองด้วยเลย ใช่ไหมฮะแบบนั้นเลยเรียบร้อย ครับ
อ่าค่ะเป็นไงบ้างคะน้องยังมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือน
น่ารักมากครับน่ารักมาก
กี่เดือนแล้วคะ
กำลังกำลังจะกำลังใกล้สองใกล้สองเดือน
ผมยอมรับ อีกประมาณหกวันสองเดือนครับ
นี่นับด้วย
เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถเรียกพ่อกลับบ้านได้เร็วที่สุด
ปกติยังไงคะ
ภรรยาก็เรียกกลับไม่ค่อยได้บางที
เราต้องส่งรูปไป
เขาส่งเขาพอจะเลิกงานเขาส่งคลิปมาพี่พอเห็นคลิปปุ๊บเมื่อไหร่จะเลิกกองจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียบเลยก็ คือบางทีเราประชุมงานเสร็จใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดก็จะแบบคุยงานกันต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่
ไม่ต้องคุย
ไม่คุยเลยเสร็จปุ๊บคุยเองเลยกลับเลยอะไร
มีมีทะเลาะเรื่องการเลี้ยงลูกกันไหมคะ
ไม่มีไม่มีผมยอมหมดเลย
อ๋อ
เอาเขาเป็นหลักเลยฮะยอมง่ายๆแต่ถ้าลูกนอนกับเขาจะนอนท่าเรียบร้อย
อะไรเงี้ยแล้วถ้า
หรือมันก็มีแบบเอามือเหมือนผมมานอนเอามือขึ้นมาข้างบนแต่นอนกับพ่อเนี่ยหัวทิ่มตูดโด่ง ทั้งขำทั้งตดเต็มไปหมดเลย
จะมีท่าท่าแปลกๆเวลานอนกับพ่อไม่รู้ว่าท่าอะไรของเขา
ใช่ใช่ใช่ เออเขาจะมาแบบแปลก
เป็นเองเหรอคะ
เป็นเองหรือหรือว่าเขา พยายามจะจะสอนท่าสวยๆให้เขาแล้วแต่เขาไม่ได้อ่ะ
ๆลูกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะอยู่กับผมแล้วแบบมีวันหนึ่งอ่ะหัวมาปักจักรแล้แล้วขาชี้แล้วก็นอนหัวเราะไปด้วยงงลูกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลับนะ
แต่ก็เป็นแต่หลับแต่หลับแล้วหลับดีหลับดีใช่
ก็เลยไม่กล้าปลุก
ตอนนี้หน้าเหมือนใครอะคะ
ใช่ เหมือนผมครับ อันนี้ไม่ต้องถาม มินิมี่ก๊อปปี้ไทยเอมาเลย
เออ มีการแบบถามแบบคนรอบข้างไหมคะว่าเหมือนใครอะไรเงี้ยไม่ต้องถามเลยเหรอ
ไม่ต้องถามอ่านในคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับแบบนี้
ดี เอ็น เออยู่บนหน้าลูกเลย
มันแน่นอนเลย นึกว่าเอาหน้าเป็นแนบเครื่องมา
โอ้โห
พิมพ์นิยมเลยพิมพ์นิยมเลย
เวอร์มาก
อ่ะมีมีมีคางเหมือนแม่กับเวลายิ้มตาตาตางอตาสละอีเหมือนแม่
คาง เออเขาได้ยิ้มตาสละอี
แล้วแล้วก็แล้วก็เพศเดียวกับแม่
ภูมิใจไหมคะภูมิใจไหมคะหน้าลูก
โอ้ที่สุดเลยภูมิใจมากไม่รู้ว่าหน้าต่างเหมือนเราก็น่ารักนะเนี่ย
โอ้
แต่ไปตอนเราหน้าตาไม่ใช่แบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่แบบผมก็ตู่ไม่ค่อยมีรูปตอนเด็กเท่าไหร่อะฮะ
อ่า
ใช่แต่ดูเขาเอาดูเขาตอนนี้แหละแต่งงว่าเหมือนที่ตู่พูดอะ ศัลยกรรมมันถ่ายทอดเป็นพันธุกรรมได้ทำไมลูกตาสองชั้นนะ
ไม่ตอนแรกงงมากพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะเนี่ยเพราะว่าเหมียวมี่ออกมาตาสองชั้น
เออ
แต่สองคนนี้ที่ตาสองชั้นนี่คือทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่นะฮะเราเฉาะมาหมดเลยนะฮะ
แต่เหมียวมี่ออกมาเป็นตาสองชั้นเลย
ใช่
น่าจะข้ามรุ่นไปเหมือนรุ่นพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะไปรุ่นแบบรุ่นพ่อแม่เพราะอย่างแม่ผมก็ตาสองชั้นอะไรเงี้ย
ใครใคร spoil ลูกมากกว่ากัน
เอาจริงๆเขาก็ spoil เหอะ
เออ
ผมอุ้มลูกก็อุ้ย spoil ลูกพอตาก็
ไม่เขาจะเนี่ยจะ spoil เรื่องชอบซื้อของซื้อชุดซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะ spoil ลูกเรื่องกิน ลูกร้องเหตุผลเดียวที่ลูกร้องคือหิวหิวแน่ๆหิวแน่ๆเธอเธอดู
หิว
เธอ
เหมือนพ่อแน่นอน
เธอดูเพิดหรือยังเขาท้อง
เออ
เช็คแล้ว
อืดหรือเปล่าเขาแบบ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
แบบห่อตัวแน่นไปหรือเปล่าหิวเขาหิวเขาหิวหิวจะหิวตลอดเวลาไม่ได้
แล้วผมชอบมากเลยเวลาแบบคือเวลาเขาปั๊มใช่ไหมเขาก็ให้กินเต้าหนึ่งแล้วก็ปั๊มไปด้วยแบบแบบแล้วก็เก็บนมอย่างเงี้ยพอบางทีลูกแบบเริ่มดื้อเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนแบบใส่ cup feed ให้เขานมที่แม่ปั๊มมาให้ให้เขาแล้วถึงเวลาแบบมีเขาร้องโวยวายมากๆอ่ะพอเขาเริ่มอิ่มปุ๊บเขาจะยิ้มน้ำนมจะไหลจากข้างๆปากแล้วมันยังเหลือเสียดายไงกินไปให้หมด กินไปให้หมดเติมไปให้หมดก็นั่งยิ้ม
ใช่ต้องบอกเขานั่นก่อนฉันจะเอาออกมาได้เธอต้องให้กินให้หมด
ใช่ แล้วบางทีอ่ะเด็กไงมือเขาขยับ
เออ
เขาไปตกนมหกปุ๊บเขาดุบ่มทั้งลูกเขาบอกว่าไงเดี๋ยวมีโดนทั้งคู่เลยแม่อย่าอย่าซ่าสิลูกอะไรเงี้ย ก็โดนไปด้วยกันสนุกดีฮะเลี้ยงลูกเปิดประสบการณ์
คุณแม่สายดุ
ไม่อยากให้นมหก
ไม่อยากให้นมหก ไม่อยากให้นมหก
ตอนนี้แบบมีการแบ่งเวลาไหมคะเขาแบบเลี้ยงช่วงไหนคุณคุณตู่เฮ้ยคุณพี่วินมารับกะกะกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบ่งแบ่งค่ะ
แบ่งแบ่งแบ่งเวลาคือเราจะมีพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าวินทำงานเยอะแล้วก็ตัวกลัวตู่เครียดด้วยตู่ก็ทำงานเหมือนกันก็อย่างหลักๆก็คือตอนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ย
อืม อยู่กับเรา
พี่เลี้ยงจะมาอยู่กับเราแล้วหลังเที่ยงคืนจนเช้าพี่เลี้ยงเขาจะมาดูต่อให้ใช่ไหมฮะก็หกโมงเย็นวินต้องรีบกลับบ้านให้ทันถ้าไม่ทันอ่ะตู่ก็จะให้นมแล้วนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาวินกลับมาวินจะเช็คเพิดเสร็จแล้วสามทุ่มก็ช่วยตู่ดูพอตู่ให้นมเสร็จก็จะเอามาอยู่กับวินต่อ
แล้วเราก็นอน
ประคองยาวๆไปอะไรเงี้ยบางทีเขาหนีไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรก็ก็ก็เข้าใจเพราะ
อะไร
แต่ก็ถือว่าให้เขาได้แบบ relax
ไม่ใช่คือต่อมเวลาเรามีความสุขอะไอต่อมที่มันหลั่งสารบางอย่างมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำนมมันจะทำให้น้ำนมมันไหลออกมาเยอะ
ใช่ ครับ ไม่คือมันดีมากครับผมแค่มีความสุขแต่ผมเครียดมากกลัวเอาลูกไม่อยู่
ใช่โทรเช็คสักพักหนึ่งเป็นไงเธอไม่ได้แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ลูกร้องลูกร้อง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเปลี่ยนห้องมีแค่นั้นเปลี่ยนหกเจ็ดแปดเก้ามุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ไว้ใจใช่ไหมคะให้ลูกอยู่กับพี่วินแบบโดยที่
โอ้ต้องผมเป็นพ่อนะครับต้องไว้ใจสิครับ
ไม่หมายถึงว่าความแม่เขาอาจจะคล่องกว่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ ผมก็ได้อยู่นะ
เออ
เขาก็เขาก็ได้อยู่ค่ะเขาก็ได้อยู่
ผมก็ได้อยู่ ป้อนนมลูกก็เก่งเปลี่ยนเพิดก็ดีอาบน้ำได้
อาบน้ำได้
อาบน้ำได้
ชิมครับอร่อย
เป็นไงคะ
อร่อย
ชิมยังไงคะ
ชิมตอนหกไม่ใช่จากเต้าครับ อันนั้นไม่ได้ไม่กล้าแย่งลูกเดี๋ยวเราตกกระบาล อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ฮะอันนั้นไม่ได้
พอพอประมาณหนึ่ง
หมายถึงว่าปั๊มเสร็จแล้วก็ขอชิมเลยเหรอ
บางทีมันหยด
ใช่แรกแรก
ผมก็แอบป้ายชิมดู
อ๋อ
อย่าทำนมหกสิจ๊ะอะไรเงี้ยเสียดาย
อ่า มีหนึ่งแล้วจะมีอยากจะมีสองเลยไหม
คิดอยู่
เบอร์สอง
คิดอยู่ผมอยากมีนะคือตอนแรกคุยกับตู่เห็นเขาทรมานเขาเจ็บแผลเขาเป็นลมเลยผมแบบ คนเดียวก็พอละมั้งแล้วอายุเราเริ่มเยอะมากก็ด้วยโกวิ่งกับลูกไม่ไหวแต่พอเห็นปุ๊บมิวมีหนูทำไมโตเร็วจังอะลูกยังไม่สองเดือนเขายืดแบบยาวมาแบบแล้วหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบ ตายแล้ว moment นี้แล้วพี่มิกก็บอกผมแต่วันแรกที่ลูกออกมาให้วินหอมแก้มลูกทุกวันนะโหผมฉกเป็นงูเลยฉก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 ผมเลยรู้สึกว่าถ้าโตเร็วขนาดนี้เนี่ยจะไหวปะวะต้องมีคนหนึ่งไหมเนี่ย spare อะไรอย่างเงี้ย
สแปร์ลูกเป็นสแปร์
กาแฟ
ไม่แบบแบบความสุขอยู่เรานานๆหน่อยแต่ ผมอยากได้ลูกสาวอีกผมชอบแต่เด็กผู้หญิงเดียวเลย
อ่ะวันนั้นที่มีคน
ห่วง
อะไรนะ
บอกว่าเราทิ้งลูกภรรยาวันที่งูเข้าบ้าน
อ๋อ วันนั้นผมจัดการแล้วงูมันหนีไปไหนไม่รู้
ยังไงครับพี่ตู่
ผมแค่ไปซื้อเกม เขาก็ตีซะใหญ่เลย
ซื้อนานมาก
ก็กว่าจะไปถึงกันด้วยที่รัก
โลกต้องรู้ว่าเธอไปซื้อเกม
ก็นั่นแหละของออกใหม่ของมันต้องมีอ่ะก็ไปอยู่แต่ก็เรียกเรียกยามที่บ้านมาเอ้ยเรียกเรียกพนักยามที่หมู่บ้านมาแต่ผมอ่ะตั้งแต่บ้านเก่าตัวก็เมื่อเคยมีหลุดเข้ามาก็ไปจับเองแล้วผมก็เลยซื้อไม้จับไว้สองอัน คราวนี้ standby ที่บ้านพร้อมสองไม้เลย
มันเริ่มเราเริ่มน่ากลัวกันไหมคะเพราะเรามีลูกเล็กในบ้าน
ไม่ครับเพราะว่าผมอยู่ในบ้านมิดชิดหมดเลย
อ๋อ
ส่วนสวนเนี่ยทุกเช้าจะมีคนสวนเนี่ยเขาคอยมาดูให้แต่หมู่บ้านเรามันอยู่ตรงบางนามันมีธรรมชาติเยอะผมว่ามันไม่แปลกที่จะมีสัตว์เข้ามาบางทีตะกรวดก็มาวิ่งเข้ามา
อ่า มันตัวใหญ่มันเห็นได้นะนั้นแต่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ผมก็ก็ขับเขาบอกว่างูอ่ะจะมากินคางคกแล้ววันนั้นเปิดกล่องไปคางคกเขากำลังขี่กันอยู่แบบ
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงวะจะขัดความสุขหรือเปล่าแต่บอกว่าขออัญเชิญคู่ออกนอกบ้านไปก่อนเดี๋ยวงูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นไปแต่ว่า ก็ดีโดยมากไม่ค่อยมีอะไรแต่มีวันหนึ่ง ที่หมู่บ้านเขาเดินมาบอกว่าดูดีๆนะเพราะเขาเจอตัวแม่มันอะ เลื้อยเข้ามาในบ้านแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าไอ้เราก็ไม่รู้เห่าไม่เห่าจริงแต่พอไปย้อนดูเทปอาจจะเป็นเวลาที่มันสั้นผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ก็มีคนสวนเข้ามาดูทุกวันแล้วตอนนี้ต้นไม้พอมันเนื่องจากหน้าฝนใช่ไหมฮะไอ้ไม้ดอกบางต้นเขาก็
อืม
เสื่อมไปเสียชีวิตไปแล้วก็เอาออกมันก็จะมองเห็นง่ายขึ้นคราวนี้จะมองเห็นเป็นแนวเลยว่ามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไร
ก็ให้คนสวนดูเช็คให้ทุกวัน
ใช่ใช่
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่ตู่ที่เราเจอการตอนนั้น
หัวอกหัวอกแม่ตอนนั้นห่วงลูก
ตอนนั้นตอนนั้นเราเราอยู่บนห้อง
อยู่บนห้องผมก็ต้องถามพี่เลี้ยงดีกว่าครับ
อยู่บนห้อง
เออ
แต่พี่เลี้ยงอะเจอพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาเอาเบบีมาอยู่กับเราแล้วเขาก็ลงไปกินข้าวแล้วเขาก็เหมือนเห็นอะไรแบบ
ใช่ ใช่
แบบผ่านผ่านตาแวบๆอ่ะ
จริง
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบแล้วเผอิญมีมีเด็กอีกคนนึงซึ่งเขารู้ว่างูแน่นอนเขาบอกอย่างเงี้ยงูก็เลย
มีพิษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไปไปไปเปิดเปิดหาเจอจริงๆก็เลยเรื่องเรียกยามในหมู่บ้านมาจับ
เหมือนพี่เลี้ยงเขากลัวเขากลัวคางคก เขามองไปทำไมหางมันใหญ่จังวะ
มีมี
มองไปตรงนู้นก็เลยอ้าวไม่ใช่แล้วนี่
อ่า
มันเป็นผิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีมีคนถามบ้านเลขที่เยอะไหม
มีเยอะแต่
เยอะเยอะเยอะ
ขอโทษนะครับถูกกินเรียบผมก็โดน ไม่ได้รับประทานหรอกครับ เลขรถเลขอะไรไม่เคยได้สักทีหนึ่งเลย
ทำไมต้อง
ผมตีไม่เป็นอ่ะ
ทำไมต้องขึ้น
อัดอันเดี๋ยว
เออ
ขึ้นทำไม
โดนไปเยอะเหรอ
หมดเยอะมากกว่าจะถูกเขาแต่ละใบนี่หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมีความสุขครับเพราะผมมองไปในเพื่อนผมทั้งนั้นเลย
อ่า
อ่า
โดนทุกคนเลยครับไม่มีใครรอดหรอก
เอ่ออ่ะตอนนี้วางแผนน้องยังไงบ้างอนาคตน้องแบบหาโรงเรียนหรือยังหรืออะไรถึงขั้นนี้ไหมคะ
ผม
ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนเนาะ
ผมเริ่มดูแล้วครับแล้วโชคดีตรง
โอ้ น้องสองเดือน
สองเดือนเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนน่ะเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลอ่ะซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะถือว่า
อืมอืมอืม
ผมทำบ้านบ้านหลังแรกและหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ใช้ facility เต็มที่ไม่อย อยากให้มันมันไกลมากๆอืม
คือไม่อยากให้เขาแบบออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอย่างเงี้ย
ใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบแบบสูตรแบบแบบอังกฤษเนาะใช่ไหมเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยกล่าวว่าที่รัก
เออ เอาใกล้บ้านหลักๆ
เอาตรงนี้แหละ
เออ
คือเราเลือก
เอาใกล้บ้าน
เล็งแล้ว
เลือกใกล้บ้าน
เลยเล็งเลยใกล้บ้านเลย
จองจองยังอ่ะ
เขาบอกเปิดสองหกครับเปิดสองหก
อ๋อ
ใช่
ปีปีหน้าปีหน้า
ผมไปช่วยเดี๋ยวผม ใส่หมวกไปช่วยลงเสาเข็มเลย
อ๋อเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน
แน่นอนครับแน่นอนบุกเบิกเลย
ใช่ คิดไว้นะคะแต่ว่าแถวบางนาก็โรงเรียนก็โรงเรียนเยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไป
กะเลยแบบนั้น ใช่ครับ
visit visit แต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับได้อะไรเงี้ย
นัดกันไว้นัดกันไว้ว่าไปโรงเรียนเดียวกัน อ่า
ถามพี่ถามพี่ตู่เรื่องพี่เลี้ยงหน่อยค่ะตอนนั้นเห็นกังวลเรื่องแบบการหาพี่เลี้ยงก็คือตอนนี้เราได้แบบ
ผูกปิ่นโตกันไป ครับ
ถูกใจ
คนที่แบบ
ได้ได้พี่เลี้ยงแล้วอะค่ะคือ
ถูกใจครับ
ค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดแหละที่เราที่เราที่เรากังวลเนาะซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้วก็สะอาดดั่งใจเรา
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
แต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับ
ต้องมีการปรับนะครับผมว่ามันเป็นธรรมดา
กันอยู่แล้วว่าแบบ กะเออเรื่องเวลงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเค
เพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเวลาในทุกๆอย่างเงี้ยแต่พี่เลี้ยงเขาเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ว่าแต่ข้อดีเขาเยอะมากคือ ลูกผมร้องให้ตายอ่ะส่งหาเขาแป๊บเดียวเงียบเลย แล้วมีวันหนึ่งผมขำมากเลย วันนั้นวันที่ตู่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอ่ะแล้วแบบ
ดูละครเวทีหรือคอนเสิร์ต
เออละครเวทีเอ้ยไม่ไม่ไปไปเธอเธอเธอไปดูวันนั้นไปดูคอนเสิร์ต เสร็จแล้วผมอ่ะก็กลับมาจากจังหวัดผมก็อุ้มลูก พี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงอ่ะอกผู้หญิงก็นุ่มเนาะนุ่มเสร็จพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงผมก็กะโอ้ยรีบนอนบนเตียงเลยเอาผ้าปูให้ลูกมาลงโอ้ยกอดเสร็จปุ๊บเข้าหัวหมองก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกแล้วมองนมมันเป็นแผ่นวะแล้วเคาะก๊อกก๊อกคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลย เขาชอบไปอุ่นๆซอฟๆไหมก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลย พ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ลูกติดพี่เลี้ยงพ่อบอก
ก็แต่คือเขาพอห่างไปสองวันด้วยไงฮะพอเขาไม่เจอหน้าก็เลยแบบ
อ่าใช่ห่างเขาไปทำงานต่างจังหวัดสองวันพอกลับมาแล้ว
ครับ
เขาไม่คุ้นอ่ะ
ตอนนี้ถ้า
ใจแป้วเลยไหมตอนนั้นอ่ะ
มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่อยู่ในมือผม
อ๋อ
สุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินสิลูกมองหน้าพ่อไว้
อ๋อแต่ก็ยัง
กลับมาอยู่จุดเดิม
ก็ยังเต็มที่กับงานกันอยู่ใช่ไหม
เต็มที่ครับเต็มที่ก็ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำนะของของไทยรัฐก็ออกต่างจังหวัดเยอะมากแต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็ก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับบางทีก็
เยอะมาก
บางทีก็ ออกจากบ้านตีสี่กลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนแบบนั้น
มีลูกสาวที่มาช่วยเติมเต็มความสุขให้ครอบ
ที่สุดในชีวิตผมเลย ที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้สำหรับผมถือว่าตอนที่ตอนที่ตู่ท้องเดือนเดือนแรกถือว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โหลูกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกเอาไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยมีความสุขมาก
เสร็จเลย
เสร็จเลยเสร็จเลยทุกอย่างเขาหมดเลยของเล่นทุกชิ้นของพ่อเป็นของลูกหมดเลย
ลูกอยากได้หรือเปล่า
ลูกอยากได้สิ
ลูกนี้ไม่นานแล้ว
ลูกนี้ ผมผมผมก็เพิ่งพร้อมนั่นแหละฮะแต่พยายามสี่ปีแล้วนะฮะกว่าจะได้เข้ามา
พยายาม
พัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่
งานละคร
ทำไหมคะตอนนี้กำลังเป็น baby เลี้ยง baby
ตอนนี้ของงานละครน่าจะน่าจะพักก่อนเพราะมามาทำงานในส่วนของบริหารของช่องด้วยอะค่ะดูดูการตลาดแล้วก็เรื่องงานขายของช่องด้วยก็อาจจะพักก่อนแต่ว่าไม่ได้เลิกไปเลยนะคะยังไงก็ต้องกลับมาทำแต่ตอนนี้ตู่ก็ทำละครแนวตั้งอยู่ในอยู่ในออนไลน์ของของของช่องสามอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
ละครละครสั้นตึกเตยใช่
อืม
เหมือนวิกฤตตอนนี้มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนให้เพื่อความอยู่รอดใช่ไหม
หรือว่าเราไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่าง
จริงๆ หนึ่งก็คือไม่อาจจะแบบไม่ไม่สะดวกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือลาคลอดอยู่ด้วยค่ะก็เลยต้องแล้วพอดีเมื่อตะวันลับฟ้าจบพอดีก็เลยตอนนั้นก็คือ plan จะมีน้องก็เลยหยุดหยุดตัวเองแต่ตอนนั้นเป็นการ plan แล้วก็ตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะทำเรื่องใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกต้องมาบริหารช่องก่อนแต่ว่าก็ก็คิดถึงงานละครนะก็เลยมาทำละครสั้นละครสั้นตึกเตยนั่นแหละอืม
ใช่
กระแสเป็นไงบ้าง
เป็นละครแนวตั้ง ดีค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยค่ะ
สนับสนุนครับ
การทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากละครเป็นแบบมาเป็นละครแนวตั้งเป็นแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มออน
สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะแต่ด้วยเราทำงานแบบทีวีด้วยเนาะแล้วเราก็เป็น influ ด้วยอ่ะมัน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 เลยเหมือนเป็นเรื่องไม่ยากอ่ะ
ก็สองอย่างมารวมกัน
ใช
ให้มัน่กระชับขึ้นเนื้อหาชัดเจนลูกค้าเข้าตรงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรแบบนี้มันก็จะรู้กำหนดได้อะไรเงี้ยครับ
อืม เพราะว่าเราก็ทำทำมาโอ้เราทำเพจมากี่ปีแล้ว
แปดปีแล้ว
เออนานแล้วเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกออนไลน์มาก
แปดปีแล้ว
โอเคค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ๆค่ะ
มากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า
พ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมว เหมียวหมี่
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าคนที่สองอะคะ
ยังนึกไม่ออกเลยครับ
เนี่ยคิดยากเลย มีแต่คนถามว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดชื่อลูกคือมีคนชอบชื่อลูกเราเยอะเนอะบอกว่าเราตั้งอย่างนี้แล้วแล้วอีกคนนึงจะชื่ออะไรบอกนั่นน่ะสิอีกคนนึงจะชื่ออะไร
ลำบากใจเลยเนี่ย
ชื่อจริงอะคะชื่อจริง
ชื่อจริงอ่ะเดี๋ยวบอกเอ้ยยังไม่เรายังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะ
บอกชื่อชื่อจริง
บอกเลยบอกเลยเอาบอกที่เลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วเอาบอกเลย
ชื่อจริงน้องว่า
ชื่อจริงชื่อมนลีนาค่ะ
มนลีนาครับผวนครับ
ความ
มา
ผวน
มาลีนนท์
มารี
มาลี
โอ้ย
นนท์
นนท์ ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะผมรู้สึกว่า ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเรานี่อยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแบบอยากให้ลูกอะใช้นามสกุลมาลีนนท์เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยบอกว่าผมว่าผมมันธรรมดา
คือน้องชื่อมลีนามาลีนนท์เลย
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อ
ครับชื่อ
อ่ะม
ตกใจ
ไม่ใช่ครับ
ชื่อมนลีนานา
ก็เลยชื่อมลีนาแล้วก็ทวีผลเพราะว่าตู่เขาบอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยนามสกุลผมด้วยก็เลยชื่อน้องคือมนลีนาครับมนลีนา
อ๋อ
คืออยากให้
ทวีผล
รอรอ
เขา
นึกว่านึกว่าใช้นามสกุลคุณแม่
เรือหรือรอลิงอะคะหรือว่ารอลิงเลย
ลิรอลิงเลยค่ะ
ครับ
ก็คือใช่ก็คือ
อ๋อ สะกด มอม้าลอลิงลอลิงสระ
นอลิงนอลิง
ไม่ไม่
อี
ไม่ค่ะมนมมมานอหนูต่อเต่ามนที่แปลว่าใจ
มอม้านอหนูต่อเต่ากะลัน
อ๋อเวทมนต์
อะค่ะ
อ่าครับเป็นแบบนั้น
แล้วก็ลีนาใช่
แปลว่า
แปลว่าใจที่มั่นคงค่ะใจที่จงรักแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นทางละตินอะจะแปลว่า ผู้หญิงที่พราวเสน่ห์เราต้องมน
แล้วมีมีความหมาย
สะกดพ่อทุกวันเลย
มีความหมายด้วย
หรือว่ามีความหมายด้วย
และบวกเลขดีด้วยนะครับ
ใช่
เอ้ย
บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมาก
ไอเดียใครคะ
ไอเดียเมียผมครับ
คือคือได้
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
คือได้ผวนก่อนแล้วค่อยไปหาความหมายหรือว่าหาแล้วมันมีคำนี้พอดีเออ
หรือได้หรือได้ชื่อมาก่อน
ผวนก่อนครับ
คือผวนก่อน
ผวนก่อนคุยกันเล่นๆไง
แล้วก็แล้วก็
มาลีนนท์ก็เลยคุยว่าแบบ
คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาจะจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเอ้ยมันก็ได้แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหมเพราะชื่อมันควรต้องมีความหมายแล้วพอเออมันมีความหมายพอดี
ก็ แล้วความพีคคือพอไปดูวันเกิดแล้วอะเขาต้องเกิดวันอาทิตย์เท่านั้น ก็เลยต้องแบบตอนแรกไปดูกับกับกับมีคนเขาบอกเฮ้ยวันนี้ชื่อใช้ชื่อนี้ไม่ได้
อืม
กลายเป็นว่า
คือเลิกอะค่ะมันมีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แต่ถ้าวันวันศุกร์อะจะใช้ชื่อมนลีนาไม่ได้เพราะว่าลอลิงไม่ได้สำหรับคนเกิดวันศุกร์
อืม ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยจะต้อง
เป็นเหมาะเนาะ
เกิดวันอาทิตย์
แต่สุดท้ายไปหาพระอาจารย์สมชายวัดปริวาสท่านก็บอกว่า
อืม
วันอาทิตย์เลยลูกได้แน่นอน
วันอาทิตย์ได้
ก็เลยแบบนี้เลย
เด็กหญิงมนลีนา
วาสนาหนูนี่เนาะไปได้เป็ดทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ happy ครับ
ใช่ถึงบอกว่า
วาสนามากนะลูกเอ้ย
อ่ะ
อย่าลืมพ่อ
ลืมอย่าลืมพ่อนะใช้คำเห็นภาพเลย เดี๋ยวพ่อจะกอดชายกระโปรงหนูไปนะลูก
ถ้าเป็นผู้ชายก็ผ้าเหลือง
ไม่ใช่ โอ้ยน้ำตาน้ำตาซึมเลย เดี๋ยวพ่อจะจับจะจับเพิดหนูไปนะลูก กระตุกไว้แน่นๆเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
happy มากขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ถ่ายภาพ